ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารับรถกับพี่ตั้มนะคะ ที่วิสารออโต้คาร์ค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องการบริการนะคะ พี่ตั้มก็คือมีความเป็นกันเองมาก ก็มีการแนะนำรถที่แบบเหมาะสมกับเรา แบบเออเราบอกสเปคไปว่าเราต้องการรถยังไงไง พี่ตั้มก็คือจะหามาให้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ไม่ใช้เวลาเลือกนานเลย เลือกแป๊บเดียวก็คือได้ก็ตกลงทำสัญญาเลย ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็นวิสารออโต้คาร์ก็จากที่ดูจากเพจมาก็คือรถที่เนี่ยดูมีคุณภาพ รถดูใหม่ดูแบบโอเคที่สุดอะเท่าที่เราดูมาก็คือเราเลยเลือกตรงดิ่งมาที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะค่ะ ส่วนถ้าใครสนใจรถมือสองนะคะ แนะนำวิสารออโต้คาร์เลย พี่ตั้มบริการดีมาก แนะนำได้ทุกอย่างแล้วคือดำเนินการทุกอย่างรวดเร็วทันใจ ไม่กี่วันก็ได้รับรถแน่นอนค่ะ วิสารออโต้คาร์สุดยอดค่ะ